อะค่ะ ประกาศตามหาตัวนักแสดงค่ะ
ครับก็เอ่อพอดีติดตามข่าวอยู่เมื่อวานนะครับ
ค่ะ
แล้วก็พอดีหนังเรากำลังพี่กำลัง mix หนังกันอยู่
อือฮึ
mix หนังกันอยู่กำลังคือ mix กันแบบ วุ่นวุ่นมาก เพราะว่าต้องเร่งถ่ายเพราะหนังจะถ่ายวันที่ สิบสี่มีนานะครับ
อะฮะ อืม
พอดี มี แบบ เพศที่สามหรือว่า L L L B แอล
แอล จี บี ทีแอล
จีบี
จีบี
ทีเนี่ย
ที
บอกกันมาเยอะว่าอยากให้มีฉากนี้ในหอแต๋วแตกแหกสัปะหยด
อืม
เราก็คิดเลยปับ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 ใส่ได้ก็ถ่ายพวกนี้เลย
คือการตัดสินใจมัน
อยู่ที่เราคนเดียว
เริ่มขึ้นแค่ แค่แป๊บเดียวด้วยไหมคะ?
คือเราเห็นความสามัคคีของคนไทยไงคือรวมตัวกันนะครับแต่เราแต่เราก็จะไม่ไม่ได้ว่าสนับสนุนเอ่อ
อะฮะ <laughs> ความรุนแรง
ความรุนแรงนะครับ เราเราทำเพื่อทำว่าดูว่าถ้าใครคิดจะมา มาทะเลาะกับคนไทยอ่ะ
ค่ะ
ให้ให้ระวังตัว เพราะว่าถ้าคนไทยฮึดแล้วสู้รวมตัวกันขึ้นมานี่ไม่ว่าชาติไหนก็เอาไม่อยู่นะครับ
อืม คือฉากที่เราจะถ่ายนี่คือต้องเซต ห้าสิบ คนแบบจริง ๆ เลยใช่ไหมคะ?
ก็น่าจะเดี๋ยวเดี๋ยวจะดูครับว่ามาทั้งหมดกี่คน แต่อยากได้ประมาณ ห้าสิบร้อยคนน่ะ ก็ให้มันใหญ่ๆไปเลยครับผมเพราะตอนนี้ก็รับสมัครอยู่
อืมแต่ว่าเพราะ
แต่นักแสดงจริงก็คงอยู่ที่สน.ลุมพินี <laughs> ก็คงจะมาแสดงไม่ได้
<laughs>
แต่ว่าเดี๋ยวจะไปถ้าแบบค่าประกันไม่แพง เดี๋ยวจะไปประกันตัวออกมาเล่น
เห็นว่าอยากได้ตัวจริงที่อยู่ในเหตุการณ์มาเล่นด้วย
<laughs> อยากได้ตัวจริงเพราะว่าพวกนี้เขาใจเด็ดแล้วเขาเล่นกันแบบเขาเขาเขาแบบถึงถึงใจอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อา ได้ ได้ติดตามเหตุการณ์บ้างไหมครับพี่พชร์
อ๋อติดตามครับ ก็ติดตามแล้วเราก็รู้สึกว่าเออมันก็นี่แหละ เราไม่ได้มองทางว่าอะไรแต่แบบว่าการที่เราโดนรังแกเนี่ยนะครับ
ค่ะ
โดยที่หลายๆคนมารังแกคนคนเดียวเนี่ย คนที่รักความยุติธรรมเนี่ยจะทนดูไม่ได้
อือฮึ
ก็จะรวมตัวนัดกันโดยไม่ได้นัดหมาย
เห็นเขาว่ามีคนมา
สี่มีนา
เห็นว่ามีคนมาสมัครของพี่พชร์เองเยอะมากแล้ว
เยอะเป็นเยอะๆเป็นพันแล้วครับ ตั้งแต่เมื่อคืนจนถึง
ภายในระยะไม่กี่ชั่วโมงเนี่ยนะคะ
ไม่กี่ชั่วโมงเป็นพันแล้ว เพราะกระเทยไทยใจเด็ดนะครับ กระเทยไทยไม่แพ้ชาติใดในโลก
อา พอมันเป็นพันแล้วมันต้องคัดลงให้ ให้ ให้เหลือยังไงอะพี่พชร์ ต้อง
ก็ต้องเลือกเลือกนิดหน่อย แต่อาจจะแบบว่าเอาไม่ถึงแล้วครับ เพราะว่าพันหนึ่งนี้ปิดถนนใหญ่เลยนะครับ
เน้นอะไรคะ เลือกจากอะไรคะ?
เน้นเน้นความสามัคคีครับ
อะฮะ
เน้นเน้นเรื่องแบบว่า เอ่อ ใครใครกล้าเล่นมากกว่ากัน ใครกล้าใครกล้ากระโดดข้ามหัวอะไรอย่างนี้
ลีลา อะฮะ ก็คือ
<laughs> ก็แบบแต่เราไม่เอาตำรวจจริงนะ เรากลัว
อืม
เราติดต่อตำรวจอยู่สิบกว่าคนนะครับ
มีทั้งคนในวงการมาสมัครด้วย
มีมีคนว่าไอ้แท็กแท็กภรัณยูโทรมาแล้วว่าแท็กพี่ผมเล่นด้วยเออก็เดี๋ยวให้มันเล่นเป็นเป็น
อา เป็นตัวไหนดีคะ?
เป็นตัวโดนตบนะ <laughs> แต่
เป็นตัว <laughs> ตัวด
บอกให้มันมึงก็เล่นก็ได้ ให้ใส่กางเกงบอลมา แล้วใส่เสื้อเป็นข้างหน้าข้างบนเป็นเกาะอก <laughs> อะไร
อืม อามีคนบอกว่าพี่พชร์เป็นนักจารึกประวัติศาสตร์ไปแล้วตอนนี้
อ๋อไม่ครับผมว่าอะไรที่มันน่าสนใจเราก็เราก็เอาไปใส่ในหนังเราอยู่แล้ว เพราะว่าเราเราไม่ได้ เอ่อก็มีอะไรสนุกสนุกแล้วก็ไปให้คนดูกัน แต่เราไม่ได้เน้นความรุนแรงนะครับ
อืม
เราเน้นความสนุกมากกว่า
คนคิดว่าหนังฉาย สิบสี่ มีนาตัดทันจริงไหมคะ?
ทันครับ เดี๋ยววันที่สิบเอ็ดนี้ก็ได้ดูแล้วครับ
อ๋อดูได้เลยเหรอ <chuckles>
ดูได้เลย
พี่พชร์ค่ะกับคำที่บอกว่าพชร์อานนท์เกาะกระแสอีกละ
ครับ อ๋อไม่ได้เกาะกระแสครับเพราะว่ากระแสมาให้พชร์อานนท์เกาะเองพชร์อานนท์ก็ขอนิดนึง
อืม
ไม่แต่เราเราเราไม่ได้มาเกาะกระแสอะไรเราอยากดูว่าเราเห็นความสามัคคีของคนไทยอ่ะ
อือฮึ
เราก็อยากเอามาใส่ในหนังเราว่าเนี่ยรวมตัวกันแต่เราไม่ได้บอกเขามาตบเขาอะไรนะเพราะว่าเขาก็ทำผิดอยู่ใช่ไหมฮะมันมันมันก็ต้องไปอาศัยกฎหมายกันแต่แต่ตอนนี้เราก็ทำของเราจะเน้นไปในเรื่องของความสนุกมากกว่าครับผม
อ่าฮะ อือเห็นว่าถ้าเกิดขอได้อยากใช้สถานที่จริงด้วย
อ๋อกำลังให้ทีมงานไปดูครับไม่รู้เขาจะให้หรือเปล่า
อืม
ฮะตำรวจก็น่าจะไปขอลุมพินี
<chuckles> เออเอาฝากฝากฝากหนังค่ะ
ยังไงก็อย่าลืมนะครับหอแต๋วแตกแหกสัปหยดนะครับเข้าวันที่สิบสี่มีนาคมนี้ทั่วประเทศครับผมยังไงก็ฝากด้วยแล้วพรุ่งนี้ก็ขอเชิญนักข่าวไปเข้ากองด้วย
อืม อืม แต่ว่าฉากสุขุมวิทสิบเอ็ดได้เห็นแน่ๆหนังเรื่องนี้
เห็นแน่นอนครับ
อืม
ครับ
โอเค
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ